สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก เชื่อว่าแฟนๆ หลายคนของช่องนี้น่าจะเป็นคนที่เล่น League of Legends กันมานานแล้ว ซึ่งผมเนี่ยก็เล่นมานานพอตัวเช่นกัน แต่ว่าถึงขนาดเล่นมานานแล้วก็มีบางเรื่องที่ยังไม่รู้ อย่างเช่น รู้หรือไม่ว่าแชมเปี้ยนในเกมนี้ถูกจัดแบ่งออกเป็น เจ็ด คลาสด้วยกัน ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะเคยได้ยินพวกคลาสเหล่านี้มาคร่าวๆเนี่ย ก็ไม่เคยกดเข้าไปดูรายละเอียดของมันจริงๆ ซึ่งพอกดเข้าไปศึกษาดูแล้ว พบว่านอกจากคลาสแล้วเนี่ยยังมี subclass ย่อยของคลาสหลักลงไปอีก ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคลาสของแชมเปี้ยนในเกม รวมถึง definition และหน้าที่ของแชมเปี้ยนตัวนั้นๆ ซึ่งผมว่าการที่เรารู้หน้าที่ของแชมเปี้ยนตัวที่เราเล่น หรือว่าหน้าที่ของแชมเปี้ยนที่อยู่ฝั่งศัตรู ก็จะทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้เก่งมากขึ้น ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอกันก็ลองให้ท่านผู้ชม ลองเดาดูซิว่าทั้ง เจ็ด คลาสของแชมเปี้ยนในเกม League of Legends นั้นมีคลาสอะไรบ้าง คิดคำตอบเอาไว้ในใจ แล้วมาดูกันว่าคลาสที่คุณคิดไว้นั้นมันถูกหรือไม่ สำหรับคลาสหลักทั้ง เจ็ด คลาสของแชมเปี้ยนในเกม League of Legends ได้แก่ Controller Fighter Mage Marksman Slayer Tank และ Specialist มาเริ่มกันที่คลาส Controller กันก่อนเลย สำหรับ Controller นั้น เป็นแชมเปี้ยนที่มีหน้าที่หลักในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม ด้วยสกิล Utility และ Crowd Control เมื่ออยู่ตัวคนเดียว เหล่า Controller อาจจะทำอะไรได้ไม่มากนัก แต่เมื่ออยู่ใน teamfight กับเพื่อนร่วมทีม พวกเขานั้นจะช่วยสนับสนุน และล็อกเป้าหมายศัตรู เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้น สำหรับคลาส Controller นั้นจะมีการแบ่ง subclass ออกเป็น สอง คลาสย่อยๆ ได้แก่ Catchers ก็ตามชื่อเลยคือการจับศัตรู แชมเปี้ยนเหล่านี้จะมีสกิลที่สามารถล็อกดาวน์เป้าหมาย เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเข้าไปกำจัดได้ subclass ต่อมาคือ Enchanters ซึ่งจะโฟกัสไปที่การเพิ่มพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมแทน เหล่า Enchanter ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีพลังชีวิตที่น้อย แต่พวกเขาก็มีสกิลในการช่วยเหลือตัวเอง และเพื่อนร่วมทีมออกจากสถานการณ์อันตรายได้ คลาสหลักต่อมาคือคลาสของ Fighter ที่เป็นเหล่าแชมเปี้ยนโจมตีระยะใกล้ พวกเขานั้นเก่งในเรื่องสร้างความเสียหาย รวมถึงการรับความเสียหายด้วยเช่นกัน Fighter จะมี ดี พี เอส ที่เป็นแบบต่อเนื่อง ทำให้พวกเขานั้นจะเก่งขึ้นในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถรับความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดถูกล็อกตัวก็อาจจะถูก burst ตายได้ง่ายๆ โดยแบ่งออกเป็น สอง subclass ด้วยกัน ได้แก่ Divers Diver นั้นคือเหล่า fighter ที่มี skill Mobility ที่สูง และมีความสามารถพิเศษในการบุกเข้าไปที่กองหลังของศัตรูเพื่อกำจัดเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง อีก subclass คือ Juggernaut Juggernaut มีความสามารถในการต่อสู้และเอาชีวิตรอดที่สูง แต่ความสามารถในการต่อสู้ก็แลกกับการที่มี Mobility ต่ำนั่นเอง คลาสต่อมาคือ Mage ที่เน้นการสร้างความเสียหายด้วย skill มากกว่าการ auto attack ซึ่ง skill แต่ละ skill ของพวกเขานั้นก็ต้องใช้ร่วมกันเป็น combo เพื่อสร้างความเสียหายมากที่สุด ซึ่งหลังจากที่ใช้ skill ทั้งหมด พวกเขาจะมีระยะเวลาสั้นๆ เพื่อรอ cooldown ของ skill ก่อนที่จะสร้างความเสียหายครั้งต่อไป สำหรับ Mage นั้นมีการแบ่ง subclass ออกเป็น สาม subclass ด้วยกัน ได้แก่ Artillery ได้แก่เหล่าจอมเวทที่มีระยะการโจมตีที่ไกล และเน้นการ poke ศัตรูให้มีพลังชีวิตเหลือน้อย ก่อนที่จะมาถึงตัวของพวกเขา Battle Mage นั้นจะต่างกับ Artillery Mage ตรงที่พวกเขาจะตรงเข้าไปที่ใจกลางของการต่อสู้ เนื่องจากพวกเขามีระยะ skill ที่อยู่ในระยะกลาง skill ส่วนใหญ่ของพวกเขาจะเป็น skill แบบ เอ โอ อี ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กัน นอกจากนั้นยังมี skill ที่ช่วยในการป้องกันตัวเองอีกด้วย สำหรับ subclass ของ Mage สายสุดท้ายก็คือ Mage สาย Burst ก็ตามชื่อเลย Mage สาย Burst นั้นจะสร้างความเสียหายให้มากที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุด ใส่เป้าหมายหนึ่งหรือหลายตัว เพื่อพยายามกำจัดเขาให้เร็วที่สุดนั่นเอง จุดอ่อนอย่างเดียวของ Burst Mage ก็คือเป้าหมายที่พวกเขานั้นไม่สามารถ Burst ให้ตายได้ในทีเดียวนั่นเอง สำหรับคลาสต่อมาคือ Marksman ความพิเศษของคลาสนี้ก็คือจะไม่มี subclass นั่นเอง สำหรับ Marksman นั้นคือแชมเปี้ยนที่โจมตีจากระยะไกล และสร้างความเสียหายหลักด้วยการ Auto Attack Marksman นั้นจะค่อนข้างอ่อนแอในช่วงต้นเกม แต่จะค่อยๆเก่งขึ้นตามเลเวลและไอเทมที่ได้รับ ไปจนถึงช่วงท้ายเกมที่พวกเขานั้นมีความสามารถในการทำลาย Objective อย่างป้อม มังกร และบารอนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งพวกเขาก็ถือเป็นส่วนสำคัญของทีม และมักจะเป็นเป้าหมายหลักของฝั่งตรงข้ามเสมอ เนื่องจากพลังชีวิตที่น้อย และ skill ส่วนใหญ่ที่เน้นในการสร้างความเสียหายเท่านั้นทำให้พวกเขาต้องพึ่งพาการดูแลจากเพื่อนร่วมทีม ในการดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมามากที่สุด ถ้าเกิดใครที่สังเกตดีๆ จะเห็นว่าแชมเปี้ยนใน list นี้เคยปรากฏอยู่ในคลาสของ Catcher มาแล้ว นั่นก็คือจิน นั่นก็เพราะว่าแชมเปี้ยนบางตัวในเกมนี้มีคลาสมากกว่า หนึ่งคลาสนั่นเอง คลาสต่อมาคือ Slayer ที่เป็นแชมเปี้ยนโจมตีระยะใกล้ ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง และแบบ burst แลกมากับพลังชีวิตและพลังป้องกันที่ไม่สูงมากทำให้พวกเขาต้องใช้ skill ให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อเอาตัวรอด โดยแบ่งเป็นสอง subclass ด้วยกัน ได้แก่ Assassin ก็ตามชื่อนักฆ่าของพวกเขา พวกเขานั้นจะต้องบุกไปที่แนวหลังของศัตรูเพื่อกำจัดเป้าหมายที่สำคัญที่สุด เนื่องจากพวกเขามีระยะการโจมตีที่สั้นทำให้ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง แต่เหล่า Assassin ก็จะมี skill และเทคนิคเพื่อเอาตัวรอดหลังจากที่กำจัดเป้าหมายเสร็จ Skirmisher Skirmisher นั้นอาจจะมี Mobility สูงไม่เท่ากับเหล่า Assassin แต่พวกเขาก็มี skill ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ เนื่องจากพลังชีวิตที่น้อย อาจจะทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถอยู่ใน fight ได้นานเหมือนกับเหล่า Juggernaut เพราะว่าจุดเด่นของเหล่า Skirmisher ไม่ใช่ team fight แต่เป็นการต่อสู้เล็กๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นไปจนถึงกลางเกมนั่นเอง สำหรับคลาสต่อมาน่าจะเป็นคลาสที่ไม่ต้องอธิบายสักเท่าไหร่ นั่นก็คือคลาสของแท้ง ความสามารถของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่การสร้างความเสียหาย แต่คือการรับความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยการดึงความสนใจและหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูที่พยายามจะบุกไปที่แนวหลัง โดยสำหรับแท้งนั้นจะแบ่ง subclass ออกเป็น สอง คลาสด้วยกัน ได้แก่ Vanguard สำหรับ Vanguard เรียกง่ายๆ ว่าเป็นแท้งสายเปิดนั่นเอง โดยพวกเขาจะมี skill ที่มีความสามารถในการบังคับให้เกิดการต่อสู้ขึ้นได้ทันที และในเกือบทุกครั้ง ผลของการต่อสู้ก็จะถูกตัดสินตั้งแต่วินาทีที่ fight ถูกเปิด สำหรับคลาสต่อมาคือเหล่า Warden ที่จะยืนอยู่ด้านหน้าของกองหลัง และขัดขวางการบุกของศัตรู ด้วย skill Crowd Control และ skill ที่ช่วยในการรักษาชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเอาไว้ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม หลังจากที่ฟังไปหลายๆคลาสแล้วเนี่ย พอจะเดาได้หรือยังว่าแชมเปี้ยนที่ตัวเอง main อยู่ในคลาสอะไร ถ้าเกิดยังเดาไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าแชมเปี้ยนของคุณนั้นถูกจัดอยู่ในคลาสพิเศษที่มีชื่อว่า Specialist สำหรับแชมเปี้ยนในคลาสนี้ คือแชมเปี้ยนที่มีสไตล์การเล่นที่ไม่สามารถถูกตีกรอบให้เข้าไปอยู่ในคลาสก่อนหน้านี้ได้ พวกเขาจึงถูกจัดอยู่ในคลาสพิเศษของตัวเองที่มีชื่อเรียกว่า Specialist และนั่นก็จะเป็นข้อมูลของคลาสและ subclass ต่างๆ ของแชมเปี้ยนในเกม League of Legends ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมคิดว่ารู้ไว้ก็อาจจะทำให้เล่นเก่งขึ้นมานิดนึง อาจจะไม่เก่งที่ทำให้ถึงขั้นแบบว่าโกแล้ว